ขบวนรถธรรมดาที่ 276 นะครับ ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกกรุงเทพ เข้าสถานีรถไฟสระแก้วนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้ว ขบวนรถธรรมดาที่ 276 นะครับ กำลังจะเข้าสถานีรถไฟสระแก้วครับ มาแล้วนะครับ เป็นหัวรถจากอันต้อมนะครับ แต่ยังไม่เห็นหมายเลข เครื่อง MTU นะครับ ทำขบวนโดยอันต้อม หมายเลข ทำขบวนโดยอันต้อม หมายเลข 4137 ครับ
ที่นี่สถานีสระแก้ว ที่นี่สถานีสระแก้ว ก่อนผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านลงจากขบวนรถให้เรียบร้อยนะครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่ 1เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 276รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีคลองลึกไปทางสถานีกรุงเทพขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีสระแก้วไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถศาลาลำดวน สถานีบ้านแก้งที่หยุดรถท่อปงสถานีหนองสัง และทุกๆสถานีตลอดไปทางสถานีกรุงเทพครับ
ออกแล้วครับ ขบวนรถธรรมดาที่ 276 อันต้อม 4137 ครับ ไปแล้วครับ